มาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายทางช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์ คลิปนี้มาเฉลยคณิตศาสตร์พื้นฐานแมก ชั้นป .หก เล่ม สอง ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ อัตราส่วนและร้อยละแบบฝึกหัดที่ สิบสอง หน้า ห้าสิบเอ็ด ถึงหน้า ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก่อนจะไปดูเฉลยแบบฝึกหัดนี้ก็ฝากกันเหมือนเดิม นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หัวข้อการลดราคาแบบฝึกหัดที่ สิบสอง จงแสดงวิธีทำและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ข้อที่หนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่งติดราคาไว้ เจ็ดสิบห้า บาท ร้านค้าลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้า ขายหนังสือเล่มนี้ในราคากี่บาท ลดราคา สามสิบ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบ บาท หรือถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา หนึ่งร้อย ลบ ยี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ บาท นั่นเอง วิธีทำ วิธีที่หนึ่ง ถ้าติดราคาขาย หนึ่งร้อย บาท ลดราคา ยี่สิบ บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ อัตราส่วนนั่นคือส่วนที่ลดราคาส่วนด้วยจำนวนเต็มก็คือ หนึ่งร้อย หาราคาที่ลดไปจากราคาหนังสือที่ติดไว้ เจ็ดสิบห้า บาท จะได้ว่าลดราคา ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า บาท หรือเท่ากับ สิบห้า บาท ดังนั้นราคาขายหนังสือร้านค้าขายหนังสือเล่มนี้ราคา เจ็ดสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ หกสิบ บาท วิธีที่สอง ถ้าติดราคาขาย หนึ่งร้อย บาท ขายราคา แปดสิบ บาทนะครับ เพราะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลด ยี่สิบ บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคาหนังสือที่ติดไว้ เจ็ดสิบห้า บาท จะได้ว่าขายราคา แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า บาท เท่ากับ หกสิบ บาท นั่นเอง ดังนั้นราคาขายหนังสือเล่มนี้ร้านค้าขายหนังสือเล่มนี้ราคา หกสิบ บาท ตอบร้านค้าขายหนังสือเล่มนี้ราคา หกสิบ บาท ตรวจสอบ เนื่องจากขายหนังสือเล่มนี้ราคา หกสิบ บาท จากราคาที่ติดไว้ เจ็ดสิบห้า บาท นั่นคือร้านลดราคาให้ เจ็ดสิบห้า ลบ หกสิบ เท่ากับ สิบห้า บาท จากราคาที่ติดไว้ เจ็ดสิบห้า บาท ดังนั้น คิดเป็นเจ็ดสิบห้าส่วนอ่ะสิบห้าส่วนเจ็ดสิบห้าเท่ากับสองร้อยอ่ะสอง ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยโอ้ขออภัยจริงๆนะครับหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรง ตามที่โจทย์กำหนดดังนั้นหกสิบบาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อสองภาคภูมิ ติดราคากางเกงไว้สามร้อยบาทลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคภูมิขายกางเกงตัวละกี่บาท ลดราคาสิบบาทหมายความว่า ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขออภัย หมายความว่า ถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทลดราคาสิบบาทหรือ ถ้าขายราคาหนึ่งร้อยลบสิบเท่ากับเก้าสิบบาทวิธีทำวิธีที่หนึ่งถ้าติดราคากางเกงหนึ่งร้อยบาทลดราคา อัตราส่วนได้เป็น หนึ่งร้อยหาราคาที่ลดไปจากราคากางเกงที่ติดไว้ สามร้อยบาทจะได้ว่าลดราคา ส่วนหนึ่งร้อยคูณสามร้อยบาท กับสามสิบบาทดังนั้นภาคภูมิขายกางเกงตัวละ สามร้อยคูณอ่ะสามร้อยลบสามสิบเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบบาทหรือวิธีที่สองถ้าติดราคากางเกงหนึ่งร้อยบาทขายราคา เก้าสิบบาทก็คือหนึ่งร้อยลดไปสิบก็จะเหลือเก้าสิบบาทเขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น เก้าสิบส่วนหนึ่งร้อย หาราคาขาย จากราคากางเกงที่ติดไว้สามร้อยบาทจะได้ว่าขายราคาเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณสามร้อยเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบบาท ดังนั้นภาคภูมิขายกางเกงตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ตอบภาคภูมิขายกางเกงตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาท ตรวจสอบเนื่องจากขายกางเกงตัวละสองร้อยเจ็ดสิบบาทจากราคาที่ติดไว้สามร้อยบาทนั่นคือลดราคาให้สามร้อยลบสองร้อยเจ็ดสิบเท่ากับสามสิบบาทจากราคาที่ติดไว้สามร้อยบาท คิดเป็นสามสิบส่วนสามร้อยเท่ากับสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้นสองร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นคำตอบที่สมเหตุ สมผล สาม พิษณุ พินสุดา โอ้ชื่อแปลกๆติดราคาโทรทัศน์เครื่องหนึ่งราคา ห้าพันหกร้อย บาทลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ พินสุดาขายโทรทัศน์ ราคากี่บาทลดราคา แปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าติดราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาท ลดราคาแปดบาทหรือถ้าติดราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาท ขายราคาหนึ่งร้อยลบแปดบาทอ่าลบแปดเท่ากับเก้าสิบสองบาท วิธีทำวิธีที่หนึ่งถ้าติดราคาโทรทัศน์หนึ่งร้อยบาทลดราคาแปดบาท เขียนเป็นอัตราส่วนเขียนในรูปอัตราส่วนก็จะได้เป็นแปดส่วนหนึ่งร้อย หาราคาที่ลดไปจากราคาโทรทัศน์ที่ติดไว้ ห้าพันหกร้อย บาทจะได้ว่าลดราคาแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณ ห้าพันหกร้อย บาทก็จะเท่ากับสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนั่นคือราคาที่ลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพินสุดาขายโทรทัศน์ราคา ห้าพันหกร้อย ลบ สี่ร้อยสี่สิบแปด ก็คือราคาที่ตั้งเอาไว้ ลบด้วยส่วนลด แปดเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสี่สิบแปด ก็จะเท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนั่นเอง วิธีที่สองถ้าติดราคาโทรทัศน์หนึ่งร้อยบาทขายราคาเก้าสิบสองบาทนะครับหนึ่งร้อยลบแปดเท่ากับเก้าสิบสองดังนั้นถ้าติดราคาหนึ่งร้อยก็คือขายเก้าสิบสองบาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็นเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคาโทรทัศน์ที่ติดไว้ ห้าพันหกร้อย บาท จะได้ว่าขายราคาเก้าสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณ ห้าพันหกร้อย บาทเท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าสิบสอง บาท ดังนั้นพินสุดาขายโทรทัศน์ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ตอบพินสุดาขายโทรทัศน์ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ตรวจสอบเนื่องจากขายโทรทัศน์ราคา ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทจากราคาที่ติดไว้ ห้าพันหกร้อย บาท นั่นคือลดราคาให้ ห้าพันหกร้อย ลบ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทจากราคาที่ติดไว้ ห้าพันหกร้อย บาท คิดเป็น สี่ร้อยสี่สิบแปด ส่วน ห้าพันหกร้อย เท่ากับ แปด ส่วน หนึ่งร้อย หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล สี่ วิชาติดราคารถจักรยานยนต์คันหนึ่งราคา สองหมื่นห้าพัน บาทลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิชาขายรถจักรยานยนต์ราคากี่บาท ลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาทลดราคา ยี่สิบห้า บาทหรือถ้าติดราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาทขายราคาหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าบาทนะครับนำข้อความนำความหมายตรงนี้ไปใช้ในการหาวิธีทำวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สอง จากความหมายแรกถ้าติดราคาหนึ่งร้อยบาทลดราคายี่สิบห้าบาทนะครับวิธีทำก็จะได้ว่าวิธีที่หนึ่งถ้าติดราคารถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยบาทลดราคายี่สิบห้าบาท เขียนในรูปอัตราส่วนก็จะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หาราคาที่ลดไปจากราคารถจักรยานยนต์ที่ติดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาทจะได้ว่า ลดราคายี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับ หกพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นคือราคาที่ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น วิชาขายรถจักรยานยนต์ราคา สองหมื่นห้าพัน ลบ หกพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จากความหมายที่สองถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทขายราคาหนึ่งร้อยลบยี่สิบห้าก็คือขายเจ็ดสิบห้าบาท เป็นที่มาของวิธีทำวิธีที่สองถ้าติดราคารถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยบาทขายราคาเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเอง เขียนในรูปอัตราส่วนก็จะได้เป็นเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคารถจักรยานยนต์ที่ติดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาทจะได้ว่าขายราคาเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง ดังนั้นวิชาขายรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตอบวิชาขายรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตรวจสอบเนื่องจากขายรถจักรยานยนต์ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จากราคาที่ติดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นคือลดราคาให้ สองหมื่นห้าพัน ลบ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทจากราคาที่ติดไว้ สองหมื่นห้าพัน บาท คิดเป็น หกพันสองร้อยห้าสิบ ส่วน สองหมื่นห้าพัน ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ห้า พิษณุติดราคาคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิษณุขายคอมพิวเตอร์ราคา กี่บาท ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาขายไว้หนึ่งร้อยบาทก็ลดราคายี่สิบบาท หรือถ้าติดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับคิดเอาราคาขายก็คือหนึ่งร้อยลบยี่สิบที่ลดก็จะขายแปดสิบบาทนั่นเองจากความหมายที่หนึ่งถ้าติดราคาไว้หนึ่งร้อยบาทลดราคายี่สิบบาท วิธีทำวิธีที่หนึ่งนะครับจากความหมายแรก ถ้าติดราคาคอมพิวเตอร์หนึ่งร้อยบาทลดราคายี่สิบบาท จากความหมายนี้นะครับ เขียนในรูปอัตราส่วนก็จะได้เป็นยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย หาราคาที่ลดไปจากราคาคอมพิวเตอร์ที่ติดไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท จะได้ว่า ลดราคา ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย บาท นี่คือราคาที่ลด นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งลด ยี่สิบ บาท ถ้า สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ลด ห้าพันสี่ร้อย บาท ดังนั้นพิษณุขายคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ลบ ห้าพันสี่ร้อย เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จากความหมายที่สอง ถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา หนึ่งร้อย ลบ ยี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ บาท เป็นที่มาของวิธีทำวิธีที่สอง วิธีที่สอง ถ้าติดราคาคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา แปดสิบ บาท จากตรงนี้นะครับ เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคาคอมพิวเตอร์ที่ติดไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท จะได้ว่าขายราคา แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ดังนั้นพิษณุขายคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ตอบพิษณุขายคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ตรวจสอบเนื่องจากขายคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จากราคาที่ติดไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท นั่นคือลดราคาให้ สองหมื่นเจ็ดพัน จากราคาเต็ม ลบด้วยราคาที่ลดก็คือราคาที่ขายก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ก็คือเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย บาท เป็นราคาที่ลดให้ จากราคาที่ติดไว้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท คิดเป็น ห้าหมื่น ห้าพัน สี่ร้อย ส่วน สองหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเท่ากับ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล หก วิชาติดราคารถยนต์ คันหนึ่งไว้ สี่แสนแปดหมื่น บาท ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิชาขายรถยนต์ราคากี่บาท โอ้ ลดเยอะเนาะวิชานี้ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถยนต์ ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ลดราคา สิบห้า บาท หรือถ้าติดราคาไว้ หนึ่งร้อย บาท มาคิดที่ราคาขายก็จะได้ว่าขายราคา หนึ่งร้อย ลบ สิบห้า เท่ากับ แปดสิบห้า บาท จากความหมายแรกวิธีทำวิธีที่หนึ่ง ถ้าติดราคา รถยนต์ หนึ่งร้อย บาท ลดราคา สิบห้า บาท หาราคาเขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หาราคาที่ลดไปจาก ราคารถยนต์ที่ติดไว้ สี่แสนแปดหมื่น บาท จะได้ว่าลดราคา สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สี่แสนแปดหมื่น เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นวิชาขายรถยนต์ราคา สี่แสนแปดหมื่น ลบ เจ็ดหมื่นสองพัน เท่ากับ สี่แสนแปดพัน บาท จากความหมายที่สอง ถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา หนึ่งร้อยลบสิบห้า ก็คือขายราคา แปดสิบห้า บาท จะได้วิธีทำวิธีที่สองว่า ถ้าติดราคารถยนต์ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา แปดสิบห้า บาท จากตรงนี้นะครับ เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคารถยนต์ที่ติดไว้ สี่แสนแปดหมื่น บาท จะได้ว่าขายราคา แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สี่แสนแปดหมื่น เท่ากับ สี่แสน แปดพัน บาท ดังนั้นวิชาขายรถยนต์ราคา สี่แสนแปดพัน บาท ตอบวิชาขายรถยนต์ราคา สี่แสนแปดพัน บาท ตรวจสอบเนื่องจากขายรถยนต์ราคา สี่แสนแปดพัน บาท จากราคาที่ติดไว้ สี่แสนแปดหมื่น บาท นั่นคือลดราคาได้ สี่แสนแปดหมื่น ลบ สี่พัน อ่ะ สี่แสนแปดพัน เท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท จากราคาที่ติดไว้ สี่แสนแปดหมื่น บาท คิดเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ส่วน สี่แสนแปดหมื่น เท่ากับ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ตัดทอนกันได้ สิบห้า ส่วน ร้อย ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น สี่แสนแปดพัน บาท เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เจ็ด การดาติดราคาแหวนเพชรวงหนึ่งไว้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดราคา สิบสองเปอร์เซ็นต์ การดาขายแหวนเพชรราคากี่บาท ลดราคา สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ลดราคา สิบสอง บาท หรือถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา หนึ่งร้อย ลบ สิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด บาทนั่นเอง จากความหมายแรก ได้วิธีทำวิธีที่หนึ่ง ถ้าติดราคาแหวนเพชร หนึ่งร้อย บาท ลดราคา สิบสอง บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย หรืออ่ะหาราคาที่ลดไปจากราคาแหวนเพชรที่ติดไว้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะได้ว่าลดราคา สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาท ดังนั้นการดาขายแหวนเพชรราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลบ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ เท่ากับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท จากความหมายที่สอง ถ้าติดราคาขายไว้ หนึ่งร้อย บาท ขายราคา หนึ่งร้อย ลบ สิบสอง เท่ากับ แปดสิบแปด บาท จึงหาวิจึงหาด้วยวิธีที่สอง ก็คือถ้าติดราคาแหวนเพชร หนึ่งร้อย บาท ขายราคา แปดสิบแปด บาท จากตรงนี้นะครับ เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย หาราคาขายจากราคาแหวนเพชรที่ติดไว้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จะได้ว่าขายราคา แปดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คูณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่ากับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ดังนั้นการดาขายแหวนเพชรราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ตอบการดาขายแหวนเพชรราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ตรวจสอบเนื่องจากขายแหวนเพชรราคา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท จากราคาที่ติดไว้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นั่นคือลดราคาให้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลบ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาท นี่คือราคาที่ลดให้ จากราคาที่ติดไว้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คิดเป็น สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ ส่วน สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่ากับ สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ มีข้อสงสัยติชมอันใดนะครับ หรืออยากให้ช่วยทำคลิปตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม